คาราบาวแดงก่อตั้งขึ้นภายใต้แนวคิด เชิดชู นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
แบรนด์สินค้าคาราบาวเริ่มเข้าสู่ตลาดเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ซึ่งทำให้เราสามารถครองใจคนไทย
ที่มีหัวใจนักสู้มาโดยตลอด
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ใช้เวลาถึง สิบสอง ปี คาราบาวหรือ ซี บี จี จึงเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและเข้าซื้อขายวันแรกเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากจุดเริ่มต้น ผ่านมามากกว่าหนึ่งทศวรรษ คาราบาวแดง ตั้งใจผลิตเครื่องดื่มบำรุงกำลังที่มีคุณภาพเพื่ออยู่เคียงข้างคนไทย
สาม สอง หนึ่ง ค่ะในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านผู้บริหารหันหน้ามาทางพี่ๆสื่อมวลชนก่อนนะคะ เพื่อถ่ายภาพนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ราคาตอนนี้ขึ้นไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะ
ภูมิใจครับที่ว่า
อืม
ธุรกิจที่เราปั้นขึ้นมากับมือ
อืม
นะครับ มันก็สามารถที่จะ ก้าวเข้ามา นับหนึ่งในในอ้อมกอดของมหาชนนะครับ
อืม
ถือว่าเป็นการการ คือความสำเร็จ ที่ที่ที่ ที่ เรียกว่าตอนแรกแรกก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าพอเราทำใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็ชักนำให้มาสู่จุดนี้
พี่แอดเล่าว่าจุดพลิกผันที่ทำให้เขาหันมาทำธุรกิจ และต้องนำแบรนด์คาราบาว วงดนตรีเพื่อชีวิตมาเป็นแบรนด์สินค้า เนื่องจากถูกก๊อปปี้ผลงานเพลง ทำให้สูญเสียรายได้จำนวนมาก จนคิดว่าต้องหาธุรกิจอย่างอื่นทำเพื่อความอยู่รอด และโชคดีที่ได้ partner ที่ดี คอยให้คำปรึกษา มิฉะนั้นคาราบาวคงไม่ได้ขายเครื่องดื่มชูกำลัง แต่ไปขายบะหมี่แทน
ตอนที่ผมเล่นดนตรีช่วงแรกๆสมัยก่อนเนี่ยมันเป็น เทปคาสเซ็ตมันก็โอเคนะแต่พอเปลี่ยนมาเป็นยุคดิจิตอลปั๊บเนี่ยการปลอมเนี่ยมันทำให้
ค่ะ
เราแทบเรียกว่า ซีดีออกมาเนี่ยมันปลอมทันทีเลย
อืม
ทำให้ยอดขายตรงนี้รายได้ตรงนี้หายไปเลย
อืม
มันก็เลยทำให้เราคิดว่าต้องหาธุรกิจสักอย่างทำ แต่พอผมคิดว่าโอ้ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆมันทำอะไรสักอย่างที่มันมันมั่นมั่นคงกับชีวิตก็เลย พอดีมาเจอคุณเสถียรคุณใหญ่เนี่ยซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นเพื่อนรักกันมาก็เลยชวนกันทำพี่เสถียรก็บอกต้องทำตรงนี้เลยเพราะว่ามันไปกับ
อืม
ไปกับแฟนเพลงของคาราบาวได้นั่นก็คือคาราบาวแดง
อืม
เอเนจีดริงเนี่ย
อืมอันนี้คือคุณเสถียร
กับ
จุดประกายไอเดียขึ้นมาว่าเราจะต้องมุ่งไปที่เครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ ครับ ตอนแรกผมก็มาบอกว่าจะทำบะหมี่มะบี่ดีไหม <laughs> ขายบะหมี่ ผมไม่เป็นเนี่ย
แข่งกับชายสี่บะหมี่เกี๊ยว
คุณเทพบอกเจ๊งแน่ เพราะบะหมี่มันไม่เข้ากับ character ของคาราบาว
อืม
คาราบาวมันต้องนักสู้นัก
สู้อืม
คนใช้แรงงานอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
energy ดี
ต้องยอมรับว่าคาราบาวแดงติดตลาดได้อย่างรวดเร็ว มีส่วนแบ่งการตลาดขึ้นมาเป็นอันดับสองถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นรองแค่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะมีแบรนด์อันแข็งแกร่งของวงคาราบาว ภายใต้สัญลักษณ์ ชูมือเป็นรูปเขาควาย โดยเป้าหมายที่วางไว้พุ่งชน คือการขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดเครื่องดื่มบำรุงกำลัง ทั้งในประเทศและในอาเซียน
มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าผมคิดว่าถ้าตรงเนี้ยคนอื่นไม่มี
อืม
ผมอาศัยความที่เราเป็นทั้งเจ้าของด้วย
คนของประชาชนอืม
เราเป็นเจ้าเจ้าของด้วยแล้วเราเป็นทั้ง brand ambassador ด้วยเราต้อง
อืม
เราต้องลุย ผมคิดว่าถ้าเราจะเกิดนะครับเราต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้ามานั่นแหละก็คือเป้าหมายที่เราจะต้อง
อืม
เราจะต้องล้มยักษ์ให้ได้
พูดถึง อืม
ขณะที่พี่แอด brand ambassador นอกจากจะเล่นดนตรีทุกคืนใน สามร้อยหกสิบห้า วันแล้ว กลางวันยังทำหน้าที่เป็น marketing ทำกิจกรรมกับลูกค้าและเอเจนซี่ ซึ่งเขายอมรับว่าเหนื่อยสุดๆ แต่จะลุยเต็มที่ไม่ให้นักลงทุนผิดหวัง และยืนยันจะไม่ขายหุ้นคาราบาวที่ถืออยู่ทั้งหมด สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทิ้งเด็ดขาด พี่แอดบอกด้วยว่าแบรนด์คาราบาวจะไม่หยุดอยู่แค่เครื่องดื่มบำรุงกำลัง เพราะยังมีศักยภาพที่จะขยายไปยังสินค้าอื่นๆอีก
อีกหน่อยมันก็อาจจะแตกดอกผมอาจจะอาจจะเหลือสั้นๆเป็นเป็นบาวก็ได้นะ
อืม
สมมุติว่าไปทำ coffee อาจจะเป็น coffee บาว
อืม
ไปทำ น้ำอัดลมอะไรมันก็เป็นเรียกบาวเป็นเหมือนที่เขาเรียกโค้กเลยเมื่อก่อนก็เป็นโคคาโคล่าแบบเดียวกันนะแทนที่จะมาเรียกคาราบาวอีกหน่อยก็เรียกเรียกบาวบาว
อ๋อ อืม
coffee บาว
แสดงว่าในใน
น้ำอัดลมบาวอะไรเนี่ย
กำลังคิดอยู่ใช่ไหมคะว่าเอ้ยเราจะไม่หยุดแค่เรื่องคือเครื่องดื่มชูกำลัง
มันเป็นไปได้หมดนะครับผมว่าผมว่าตรงนี้ต้องคุยกับพี่เถียนเลยรับรอง
ไอเดียบรรเจิด
ไอเดียบรรเจิด <laughs> เข้ามาแต่ละวันเจอหน้าในออฟฟิศผมปวดหัวเลยแค่เยอะมากไอเดีย ผมไปเล่นดนตรีดีกว่า
ค่ะ
และในฐานะศิลปินเพื่อชีวิตและศิลปินแห่งชาติที่ประสบความสำเร็จทั้งในด้านผลงานเพลงกลายเป็นตำนานเพลงเพื่อชีวิตจากป่าสู่ตลาดหลักทรัพย์ จึงขอเป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกคนกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำตามความฝัน เชื่อว่าวันหนึ่งฝันนั้นจะเป็นจริง เช่นเดียวกับคาราบาวได้
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อชีวิตหรือไม่เพื่อชีวิตนะ
ค่ะ
ที่เป็นศิลปินเนี่ยเรามีข้อดีอยู่ในตัวอยู่แล้วก็คือมีคนรู้จัก
อืม
ถ้าเราสามารถเปลี่ยนชื่อเสียงเหล่านี้เป็นทุน นะครับแล้วก็
อืม
เราอาจจะทำไม่เก่งแต่ว่าเราอาจจะหา buddy ที่ดีๆที่เก่งๆแล้วแล้วสำคัญต้องซื่อสัตย์ด้วยผมกับพี่เถียนเนี่ยคำน้อยก็ไม่เคยทะเลาะกัน
อืม อืม
นะครับมีอะไรแค่ปรึกษากันเอาไม่เอา
อืม
เอาโกเอาเลยมาผิดถูก แล้วค่อยไปว่ากันแต่ว่าไปเอาไปด้วยกันกอดคอมาด้วยกันแล้วไม่เคยมีผิดพลาด
อืม
นะครับถ้าเราหา buddy ดีๆถ้าเราทำเองไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ผมก็ก็แนะนำอย่างที่ผมมาวันนี้ได้ก็เพราะผมมีเพื่อนที่ดี
อืม
นะครับแล้วผมมีความตั้งใจจริง
อืม
และผมซื่อสัตย์ต่อต่อ อาชีพผมซึ่งเป็นทุนอยู่แล้วก็คือการเป็นนักร้องเนี่ยผมซื่อสัตย์กับมันในขณะเดียวกันพอเวลาผมมาทำธุรกิจนี่ผมก็ซื่อยิ่งซื่อสัตย์ยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งเข้าตลาดมหาชนยิ่งต้องยิ่ง
อืม
ยิ่งซื่อสัตย์ให้มากขึ้นนะครับ ร้องได้ช่วยร้องนะครับ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสียงเป็นเสียงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงโลกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรดังเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ